สวัสดีครับ ผมเป็นจีชาฟังเกอร์ ผมจะ จะจับ FC illslick ทุกคน ที่ฟังเพลง illslick เพราะผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประเทศไทย จับขังคุกเรือนจำพิเศษโคกตะบันกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เรือนจำส่วนตัวเจ้าของ เอ็ม ซี ชายไอ้พวกเด็กกระโปงพวกมึงดูดยาบ้าใช่ไหมมึงฟังฮิปฮอปกันเป็นไหมถึงมาด่ากูกระนำป้อยังลูกน้องกูนะพวกมึงไม่โดนปืนไล่ยิงไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่คิดถึงพ่อแม่อะพ่อแม่กว่าจะเลี้ยงดูมาได้ทุกวันนี้ข้างพระเจ้า illslick อะระวังจะเลยเหตุไปอยู่คุกกันหมดแล้วขอจะเลยเหตุไปอยู่คุกกันหมดแล้วขอประกาศไว้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยใครฟังเพลง illslick ติดคุกภายใต้กฎหมายมาตราห้าจอมพลกับแปดจอมพลผ่านทองพิทักษ์สตูดิโอหรือพิทักษ์สตูดิโอค่ายเพลงแรเดมเรคคอร์ดลิขสิทธิ์ขอเพลงทั่วโลกเป็นลิขสิทธิ์แรเดมเรคคอร์ดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโอนตังให้หกแสนล้านโอนจริงจ่ายจริงห้านาทีได้รับแล้วถ้าพวกมึงยังมาด่ากูอยู่นะเว้ยไอ้พวกเด็กกระโปรงหรือไอ้พวกแอคอาร์ทั้งหลายกูมั่นใจเลยว่าพวกมึงได้ติดคุกกันทุกคนแน่จะตีกันไหมล่ะจะตีกันก็ตีได้นะเว้ยได้ทุกที่ในประเทศไทยแล้วถ้ากูเจอหน้าพวกมึงนะไอ้เปรตเอ้ยกูจะอัดพวกมึงให้หนักเลยมันก็ดูอย่างเด็กปามาจากมุกดาหารดิโดนกูกระทืบจนศพกลับบ้านนะไอ้พวกกระจอกเอ้ยไอ้พวกไม่มีสัมมาคารวะแค่เด็กมัธยมไร้ค่ากูใหญ่กว่าประยุทธ์จันทร์โอชานะกูบอกไว้ในหลวงกูใหญ่กว่านะเว้ยกูจะจับ FC illslick ขังคุกทุกคนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกสภจงฟังผมจับ FC illslick ที่สูบยาบ้ากับกัญชาขังคุกทุกคนกับคนที่กินโปลินขังคุกทุกคนจากกูนายแพทย์พลวัฒน์สุปิงครัตน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประเทศไทยพลตำรวจเอกร้อยเอกหลวงพลวัฒน์สุปิงครัตน์โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินค่ายวีรวัฒน์โยธินมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้าสภ.เมืองสุรินทร์กระทรวงสาธารณสุขค่ายเพลงไรเดมเรคคอร์ดรวมถึงค่ายเพลงทั่วโลกจากเวิลด์สตาร์ฮิปฮอปคุย